ไปตามกาลเวลา
คราวเดียวหนึ่งเด้
จ้า แม่น ไปตามกาลเวลายายเอ้ย ว่าแม่นสิบ่ถึงนี่จักเที่ยพู้นล่ะเนาะ
บ่ว่าล่ะ
จั่งใดจั่งมาถึงวะ
10ปีนี่ก็ทองสุขภาพเจ้าของซั่นล่ะมันน้อยคนเด้สิได้อยู่ฮอดเกษียณลางเที่ยคนก็บ่แข็งแรงฮอดเกษียณ
เนาะสิเกษียณเนาะ อื ม เอ้อ คิดเบิ่งเจ้าก็อีก10 ปีเนาะยายเนาะ
แม่นคราวเดียว
อืม คิดเบิ่งก็ได้
ลูกยังเป็นเบี้ยอยู่บัดนี้
<laughs> อืมน้องเพลงอยู่ ม.ใดล่ะบุ
ม.6
อืม เรียนไสยาย บล.บ่
แม่บ่ได้ย้ายมาว่าอยู่ปีสุดท้ายก็เลยให้เที่ยวเอาอยู่หั้นล่ะ
โอ้ ติ อ๋อ อยู่ไอ้บ้านพู้นน่ะ
แม่น
เอ้า เพิ่นเอารถหยังเที่ยว รถเก๋งบ่
รถมอเตอร์ไซค์
อืมว่าจั่งซั้นติ
มื้อใดฝนตกแม่ก็ให้ยืมรถแม่ไปอยู่
โอ้ เพิ่นไปเส้นใด
ไปซุเส้น
อืม
เที่ยก็ไปหัวนาลางเที่ยก็ไปฮ่องไผ่
ข้อยก็บ่ได้สังเกต ก็สิไปฮ่องไผ่อยู่ล่ะคันว่าจั่งซั้นแต่ว่าบ่ได้สังเกต
แม่ว่าปีเดียวหนึ่งอดเอาซั้นดอกว่าคัน
แม่นเนาะ
ย้ายมาก็สิพอกระเทินปรับตัว
พอกะเทินแม่น
เทิงเจ้าของเรียนสองวุฒิเทิงเรียนรด.
อืม
เทิงโรงเรียนใหม่อีกนั่นแหละมันสิปรับตัวยากแม่ว่า
แม่นอยู่มันสิยากเนาะ สิปรับตัวยากคือว่านั่นล่ะ
ก็หมู่เก่าครูเก่าอยู่นั่นแหละแต่ว่าอั่น
จ้า แม่น
เจ้าของก็สิเฮ็ดหลายแนวเนาะ
<laughs>
ก็มาคุยคุยกันอยู่ดอกทรงสิเป็นไปยากก็เลยว่าบ่ต้องย้ายดอกเนาะเธอซั้นดอก
อืม เที่ยวเอา
ก็เลยว่าจักหน่อยเจ้าของก็เป็นผู้ใหญ่แม่ก็สิเฒ่าซั้นดอกว่า
<laughs>
หางานหาเงินยามอยากไปเที่ยวบัดนี้ต้องลูกเป็นผู้พาแม่ไปเดะบัดนี้ซั้นดอกว่า
คราวเดียวเนาะยายเนาะ อืม แม่นก็ต้องแบบนั้นเนาะ แม่ก็มีแต่สิเฒ่าตั่ว
แม่นได้ทำงานก่อนแม่เกษียณแหน่เด้อซั้นดอกว่า
<laughs> เราก็หวังนำเขาเนาะยายเนาะ เราก็สิสบายใจเด้อเนาะ สำบายใจ
ตอดขวมคูหนองไปบาทเดียวแหล้วไปทำงานน่ะ <chuckles>
<laughs> คราวเดียว อืม แป๊บเดียวแหล้วเนาะ
อยู่โนนราศีลางเที่ย อั่น 6 โมงก็ทันได้ลงจากตึกอยู่นั่งเฮ็ดงานเพลิน
อืม
เดี๋ยวนี้3 โมงครึ่ง เราว่าอยู่บ้านเจ้าของสินั่งเฮ็ดงานต่อบ่ได้เดะเงียบ
เออ
3 โมงครึ่งปุ๊บนี่
มา
รถไหลวืนวืนวืนเมียบ้านโลดครูก็ได้
อือฮึ
บ่กล้าอยู่แหล้วเราซั้นน่ะ
บ่กล้าอยู่แน่เนาะ เทิงซุมื้อนี้มันเป็นตาย้านเดะยาย
แม่น
มันเป็นตาย้านตั่ว
3 โมงครึ่งนี่มิดซีรีเดะบ่เลตพอนาทีสองนาทีจักเม็ดเดะ
มิดซีรี อืม มิดอิ้งติ้งแล้วว่าติ
แม่น
เราก็บ่กล้าอยู่เนาะ
ผู้ปกครองก็ไปนั่งเฝ้าลูกตั้งแต่บ่ายสามพู้นน่ะ
แม่น อืม
พอปล่อยปุ๊บก็ขึ้นรถยาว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 เงียบกริบ
บึ้มบั้ม อืม
บ่มีดอกว่าสิมีผู้เด็กน้อยเล่นเตะตะกร้อเตะฟุตบอลอยู่จั่งซี้นะ
บ้านเราเป็นซั้นล่ะ อยู่บ้านนี่แม่นพู้นล่ะเด็กน้อยเลิกแล้ว
อืม
อั่น คราวแลงจั่งค่อยมีเด็กน้อยออกไปเล่นเตะบอลเออ
อืม
อยู่หั้น แตกฮึบฮึบอยู่
อยู่ซองแมวมันก็มีอยู่มันหั้นเป็นอีกประเทศหนึ่งแหม
อืม แม่น
มันน่ากลัวมากกว่า
เทิงมันเป็นอยากเป็นโคกเนาะ
มีแต่พวกเด็กยาเด็กหยังแล้วอยู่ป่าอยู่หยัง
แม่น มันเป็นป่าน่ะยาย
มันอยู่ใน
บ้านเจ้าน่ะ
ในถนนในหยังไปโพดเนาะ
อืมแม่น มันเป็นใน มันเป็นป่า อยู่บ้านหนองไผ่ยังบ่เป็นตาย้านเดะ
แม่น มันยังเป็นหนทางอยู่
เออยังบ่เป็นตาย้านว่าเถาะ อันนี้มันเป็นอยู่โคก อยู่ในป่าโพด
แต่กี้หลังตึกเป็นป่ายูคา
อืม บ่ได้เข้าไปหลายปีแล้วว่ะ
อืม แต่กี้ก็ไป
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้รกคือเก่าบ่ รึเป็นจั่งใดเอื้อย
จักแหล้วก็บ่ได้เข้าไปคือกัน
<laughs>
แต่กี้ก็ไป เรือนพ่อใหญ่วัง
อืม
นาพ่อใหญ่วังเนาะ อยู่หลังโรงเรียนนั่นแต่กี้
อ๋อ อ๋อ อยู่บ้านข้อย
ตอนอยู่หนองไผ่อะนะ
อันนั้น เดี๋ยวนี้ก็มี อั่น มันเป็นหนองสาแล้วก็มีแต่ป่ายูคา
มันก็เปลี่ยนไป อืม
ข้างนี้ก็บ่ได้หลายมากมายดอก บ่เป็นตาย้านว่าซั่นเถาะ บ่ถือว่าเป็นตาย้านว่าซั่นเถาะ
อยู่บ้านซองแมวซื่อซื่อก็บ่เคยเข้าไปโรงเรียนจักเที่ย
<chuckles>